ท่านอาจารย์เสียงศีลชาตวโรท่านเป็นสมณะผู้ใหญ่ของชาวอโศกนะคะท่านเป็นครูภูมิปัญญาไทย ทางด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านเป็นปราชญ์เกษตรของแผ่นดินได้รับโล่เรียกว่าผู้ส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ดินดีเด่นนะคะแล้วก็ใบประกาศเกียรติคุณอีกหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะอีกหลายด้านก็ขอ กราบนิมนต์ท่านสมณะเสียงศีลชาตวโรพบกับนักศึกษาปริญญาโทของม.รังสิต กราบนิมนต์ค่ะ
สาธุนะก็ขอบคุณช่วยบุญนะพิธีกรของชุมชนปฐมอโศกนะทาง ชุมชนปฐมอโศกก็ยินดีต้อนรับอาจารย์แล้วก็ นักศึกษาจากมหาลัยรังสิตใช่ไหม คณะนิเทศศาสตร์นะ ก่อนที่อาตมาจะได้พูดหรือว่า เล่าอะไรต่ออะไรให้ฟังเนี่ยอาตมาอยากทราบที่ไปที่มานะของนักศึกษาอยากให้อาจารย์มาช่วยแนะนำ หน่อยว่ามีจุดประสงค์มายังไงอะไรยังไงนะ อ่าใครก็ได้นะแนะนำตัวเองก่อนนะเชิญข้างหน้าเลย
กราบนมัสการนะคะท่านพระอาจารย์แล้วก็
อือฮึ
วัตถุประสงค์ในการมาของพวกเราในวันนี้ ซึ่งเป็นนักศึกษาปริญญาโทมีอยู่จำนวน สามสิบ ท่านด้วยกันนะคะ
อือฮึ
เพื่อที่จะมา
อืม
จริงๆก็คือขอแลกเปลี่ยนเรียนรู้
อืม
จริงๆแล้วเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนในวิชาการสื่อสารบูรณาการนะคะ
อือฮึ
ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีการวิจัยอยู่ในรายวิชานี้ด้วย ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยพานักศึกษามาเพื่อที่จะให้มาศึกษาพื้นที่ของชุมชนปฐมอโศก จากนั้นเนี่ยจากการศึกษาพื้นที่จากการสัมภาษณ์จากการสังเกตการณ์นะคะ ก็จะนำไปสู่หัวข้อในการวิจัย ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมดที่เราแบ่งกันไว้ก็คือ ห้า กลุ่มด้วยกัน จาก จากนั้นเนี่ย พอได้หัวข้อการวิจัยแล้วก็จะลงไปสู่การศึกษาวิจัย ซึ่งจะใช้เวลาในการศึกษาวิจัยก็คือตั้งแต่วันนี้ แล้วก็ไปสิ้นสุดน่าจะพรุ่งนี้นะคะ จากนั้นเนี่ย ก็ไปรวบรวมผลของการวิจัย แล้วก็นำมา เรียบเรียงเป็นรูปเล่มอีกทีหนึ่งค่ะ
อือฮึ
ทีนี้วัตถุประสงค์ของการวิจัยเนี่ย เนื่องจากว่าเรามีพื้นฐานของการสื่อสารมาก่อน ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เป็นงานพัฒนาทุกๆด้านที่เกิดขึ้นของที่นี่นะคะ ย่อมต้องอาศัยการสื่อสารทั้งสิ้น เราก็เลยคิดว่าในบรรดา ห้า กลุ่มเนี่ยก็คงจะให้เขาลองไปเอาแง่มุมของการสื่อสาร รวมถึงหลักการและทฤษฎีของการสื่อสารเนี่ยค่ะ มา จับว่ามีส่วนช่วยในการวิจัย มีส่วนช่วยในแง่ของการพัฒนาพื้นที่ปฐมอโศกอย่างไรบ้างค่ะ
อืมอาจารย์ยังไม่บอกชื่อเลย
อ๋อดิฉันชื่ออาจารย์ลักษณาคล้ายแก้วค่ะ
แนะนำตัวเองด้วย อืมก็ อนุโมทนานะที่นักศึกษานะที่ได้มามีโอกาสมา ดูงานที่นี่นะ ก็ เดี๋ยวเราก็จะเล่าเรื่องของชุมชนปฐมอโศกความเป็นมาแล้วก็อยากให้เป็นบรรยากาศซักถามกันมากกว่านะเพราะว่า อาตมาจะได้พูดตรงกับสิ่งที่นักศึกษาอาจารย์อยากทราบนะคือมาถึงนี่แล้วเนี่ยสงสัยอะไรอยากจะทราบเรื่องอะไรเนี่ยถามได้เลยนะ การถามนี่มันเป็นแสดงถึงความ ความสนใจนะความสนใจความอยากรู้นะ ไม่ต้องอายคนไทยนี่นิสัย ขี้อายนะไม่รู้ไปอายทำไมนะไม่ต้องอายไม่ต้องเกรงใจหรือไม่ต้องกลัวว่าอาตมาจะไม่รู้นะถามเมื่ออาตมาตอบได้ทุกคำถามอ่ะ อันไหนไม่รู้ยิ่งง่ายใหญ่เลยก็บอกว่าไม่รู้อ่ะนะมันจะไปยากอะไรเพราะนั้น ให้ช่วยกันถาม ที่ไปที่มาของทางชุมชนปฐมอโศกของเราเนี่ย นะทำไมเราถึงต้องมีชุมชนปฐมอโศกนะ เพราะเหตุว่า เมื่อเรามีการรวมกลุ่มกันเนี่ยก็มีพ่อท่านมีพ่อครูสมณโพธิลักษณ์นี่แหละเป็นหลักนะคนไทยเราเนี่ยนับถือศาสนาพุทธ ก็อยากจะได้ ศึกษาธรรมะได้ปฏิบัติธรรมะ พอได้มามีครูบาอาจารย์นะได้มาฟังธรรม เริ่มปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย คนก็มากขึ้นนะด้วยความศรัทธาแล้วก็เห็นว่าธรรมะนี่มีประโยชน์นะ ช่วยให้ชีวิตจิตใจคนพัฒนาขึ้นอะไรๆก็ดีขึ้นเนี่ย นะก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะมีชุมชนหรือมีหมู่บ้านของเราเนี่ยนะอยู่ร่วมกัน นะเป็นชุมชนของคนปฏิบัติธรรม เพราะว่าการอยู่ร่วมกันเนี่ยถ้าเป็นสังคมเนี่ยตั้งแต่ครอบครัวหรือว่าคน มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยการที่เรามีชุมชนหรือมีสังคมเนี่ยถ้ามีคนไม่ดีอยู่สักคนสองคนเนี่ยมันก็เดือดร้อนนะนะ นักศึกษาคงเห็นนะอย่างนักศึกษาอยู่ในหมู่บ้านในที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย ถ้ามีคนขี้เหล้าเมายาหรือว่าลักเล็กขโมยน้อยนะ อาชญากรอาชญากรรมเนี่ยไม่ต้องมากหรอกแค่คนสองคนเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความผาสุกแล้วใช่ไหม เดือดร้อนนะระแวง ระวังอันตรายอะไรต่างๆเยอะแยะ เพราะในสังคมทุกวันนี้นักศึกษาย่อมรู้ดีแล้วว่ามัน มันมีแต่ความร้อนรุ่มนะมีแต่ความวุ่นวายมีแต่ความเห็นแก่ตัวเอารัดเอาเปรียบอะไรต่างๆเยอะแยะ นะ เพราะฉะนั้นเราบอกตรงๆเลยว่าเราผิดหวังกับสังคม แบบมหภาคที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ปัญหาความสงบสุขอะไรได้ยาก นะในเมื่อเรามาปฏิบัติธรรมแล้วก็เราอยากจะได้มีคน คนที่ปฏิบัติธรรมอยู่รวมกันโดยที่ไม่มีปัญหาเหล่านี้ นะเราจึงได้มีชุมชน คนที่ปฏิบัติธรรม ในชุมชนของเรา ไม่มีหรอกไอ้ประเภทลักเล็กขโมยน้อยอะไรไม่ลักใหญ่ขโมยใหญ่ก็ไม่มีนะขี้เหล้าเมายานี่อย่าพูดถึงเลยไม่ต้องพูดถึงไม่มีแน่ ในสถานที่ของเราเนี่ยจะไม่มีขวดเหล้าขวดเบียร์เลย น้ำอัดลมก็ไม่มีสักขวด ไอ้ยาชูกำลังไอ้อะไรดำๆแดงๆอะไรนั่นนะไม่ต้องไปหาหรอก จะมีก็มีที่ขวดใส่น้ำหวานบ้างน้ำหมักชีวภาพบ้างมันเหมือนขวดเบียร์อะไรประมาณนั้นน่ะนะอันนั้นเราไม่คงจะไม่ต้อง อ่าไป คิดอะไรนะ บุหรี่ก็ไม่มีนะขี้บุหรี่ไม่มีสักก้นอะไรก้นบุหรี่ไม่มีแถวเนี้ยนอกจากคนที่อื่นมาเอามาให้เรา อาตมาเคยบรรยายตามมหาวิทยาลัยตามสถานที่หลายๆแห่งละ นะ เคยท้าเลยบอกว่ามีสักชุมชนไหนไหม นะอาตมาขอสามข้อเนี่ย นะ ขอสามข้อข้อหนึ่ง มีชุมชนไหนบ้างไหมที่ไม่มีขวดเหล้าขวดเบียร์เลย นะไม่มีเลยนะมีเยอะแยะเลยขวดเหล้าขวดเบียร์เกลื่อนเลยละไหนว่าคนจนไงแต่ขวดเหล้าขวดเบียร์เต็มหมู่บ้านเลยนะ นะมีชุมชนไหนบ้างไม่มีขวดเหล้าขวดเบียร์ไม่มีขี้บุหรี่มีไหมเขาบอกไม่มีหรอกท่านนะมันก็มีกันทั้งนั้นแหละ โดยเฉพาะอบายมุขเนี่ยเต็มไปหมดเลยทั้งหมู่บ้าน หนึ่งนะสอง มีชุมชนไหนบ้างไหม ที่ไม่มีหนี้มีสินเลยอ่ะ อาจารย์ว่ามีไหม
น้อยมากน่าน่าจะไม่มี
น้อยมาก ไม่มีเลยนะ
ค่ะ
มันจะเป็นหนี้กันโอ้โหกันแทบจะทุกครัวเรือนเลยในประเทศไทยอันว่าเคยอบรมคนมานี่ต้องสิบกว่าปีแล้วนะ เปิดศูนย์อบรมคนมาอบรมกันไม่รู้กี่พันกี่หมื่นละ ถามมาแล้วมาทุกครั้งเนี่ย ยกมือเป็นหนี้กันเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เหลือให้สัก เอาพอทำยาหยอดตาได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ บางทียังไม่มีเลยบางทีหมดเลยทั้งหมดเลยเป็นหนี้กันทั้งนั้นเลย นะ นะนี่ข้อสองนะมีใครบ้างที่ไม่เป็นหนี้ ปรากฏว่าไม่มีไม่มีสักชุมชนหนึ่งเลย นะข้อสาม มีชุมชนไหนบ้างไหมที่ทำการเกษตรแล้วไม่ใช้สารเคมีเลยอะนะไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้ยาฉีดยาฆ่าแมลงอะไรอะไรไม่มีมีไหม บอกไม่มี ใครจะไปทำอย่างนั้นเขาเปลี่ยนไปแล้วเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะเขากินยาพิษกันเป็นว่าเล่นหรอกท่านนะ ไม่มีหรอกแต่ในชุมชนของเรามี นะ มีทั้งสามข้อเลยมาพิสูจน์ได้ ชุมชนของเราไม่มีอบายมุข ไม่มีขวดเหล้าขวดเบียร์ไม่มีขี้บุหรี่ ไม่มีใครเป็นหนี้ ไม่มีเลยนะ แล้วก็ไม่ใช้สารเคมีในการทำการเกษตร นะพวกเราจึงแข็งแรงอายุยืนวันนี้บอกตรงนะอาตมานึกว่าจะไม่ได้มาคุยกับนักเรียนนะนักศึกษาแล้วนะ นะติดนักเรียนเพราะอาตมาครูสอนนักเรียนนะเด็กรุ่นเนี้ยนะเจอนักศึกษาก็เลยงงๆนิดๆนะ เมื่อคืนไม่สบายนะเป็นไข้เจ็บคอหวัดลงคอนะ ไม่มีเสียงเลยตื่นขึ้นมา แล้วเป็นยังไง เอออยู่ๆพอสายๆหน่อยหายฮะกลับดีขึ้นเพียงชั่วแค่ไม่กี่ชั่วโมงวันเดียวแต่ตอนคืนลุกขึ้นมาเนี่ยมันรู้สึกไม่ไหวละเกือบจะโทรมาบอกช่วยบุญแล้วบอกโอ้อาตมาคงไม่ไหวแล้ววันนี้ นะ ก็ใช้วิธีการรักษาตัวเองแบบธรรมชาตินะอาตมาจะพยายามไม่ฉันยาแผนปัจจุบัน นะ เพราะว่ามันไม่ทำให้ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงดีไม่ดีมันทำลายภูมิคุ้มกันอีกโดยเฉพาะยาปฏิชีวนะแก้เจ็บคอเนี่ยมันไปทำลายเชื้อโรคก็จริงแต่มันไปทำลาย ไอ้ตัวที่เป็นภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวบ้างอะไรบ้างพวกนั้นก็จะจะพลอย หมดไปด้วยนะ แล้วก็จะยิ่งหายช้านะหายยาก นี่ไม่กี่ชั่วโมงวันเดียวหายเป็นไข้หวัดเนี่ยไม่น่าเชื่อก็เพิ่งเพิ่งเคยเจอวันเนี้ยนะ ไม่รู้ว่าพอเทศเสร็จแล้วจะไปฟุบอีกหรือเปล่าก็ค่อยว่ากันอีกทีนะแต่ตอนนี้ยังแข็งแรงอยู่ยังพอคุยได้นะไม่เป็นไร คือธรรมชาติเนี่ยดีที่สุดถ้าเรารู้จักรักษาดูแลตัวเองนะ ทางปฐมอโศกในชุมชนของเรานี้ก็คือ เราพยายามดูแลกันด้วยการวิธีการแบบธรรมชาตินะอาหารก็อาหารไม่มีสารพิษไม่มีสารเคมีจะป่วยก็ป่วยเดี๋ยวเดียว นะไม่เป็นไรมากคุยสดิบสดีเดี๋ยวพูดเสร็จนี่ไม่รู้เป็นไรเปล่านะแต่ก็ไม่น่าจะเป็นไรเพราะตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นนะ พยายามเข้าหาธรรมชาติไว้ ร่างกายจะแข็งแรงนะ อาตมานี่ขึ้นเลขหกแล้วนะ นะ จะเจ็ดละจะเจ็ดสิบละนะบางคนดูบอกเออเหมือนอย่างห้าสิบสี่สิบอะไรนะ ไม่รู้คุยเองหรือเปล่านะเอาเป็นว่ายังไม่แก่เท่าไหร่ก็แล้วกัน นะ ทีนี้ชุมชนของเราเนี่ยตั้งขึ้นมาก็เพราะว่าหนึ่งอยากจะมีเป็นการรวมกลุ่มของคนที่มีธรรมะนะ กลุ่มของผู้ปฏิบัติธรรมด้วยกันมันจะอยู่เป็นสังคมที่ร่มเย็นแล้วก็มีความเป็นสุขผาสุกนะ สองเรามาเพื่อที่จะมาศึกษาการดำเนินชีวิตที่เรียบง่ายนะมาฝึกหัดแบบเรียบง่าย นะเราไม่ใช่คนยากจนนะแต่เราอยากจน นะแต่ละคนมาที่นี่ไม่ใช่คนยากจนบางคนมีฐานะดีๆการศึกษาก็ดีนะ แต่มาอยู่แบบเรียบง่ายกินน้อยใช้น้อย เราจึงมีเหลือจุนเจือสังคมอย่างเมื่อไม่กี่วันเพิ่งมาเพิ่งกลับมาจากอุบล บ้านลาดเราเรียกบ้านลาดราชธานีอโศก จัดงานตลาดอริยะ นะ สินค้าที่ขายให้กับประชาชนเนี่ยต่ำกว่าทุนนะ อย่างโยมเคยซื้อราคาร้อยหนึ่งเนี่ย เราขายเพียงแค่สี่สิบบาทห้าสิบบาทนะต่ำกว่าทุนทุนจริงๆนะยังไม่ได้บวกกำไรนะ นี่เราขายลดต่ำลงมามากนะอะไรอย่างนี้เป็นต้น เขาบอกเอ๊ะท่านไปเอาทุนมาจากไหน ทุนจากที่เราเนี่ย นะกินน้อยใช้น้อยที่เหลือเราจึงมีเจือจุนสังคมปีหนึ่งเราจะจัดอย่างนี้ครั้งหนึ่ง คนมากันเป็นแสนนะ รถจอดเต็มหมดเลยลาน ที่เป็นสิบไร่ยี่สิบไร่ที่จอดรถเนี่ย เป็นชาวบ้านแถวๆนั้นนะ <coughs> นะ นี่คือการฝึกฝนดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่ายนะ อย่างขยันประหยัดซื่อสัตย์เสียสละ ข้อสามก็คือเพื่อพัฒนาจิตวิญญาณ ให้ขยันสร้างสรรค์เอื้อเฟื้อเกื้อกูลเสียสละสามัคคีและมีเมตตานะ เห็นใจซึ่งกันและกัน ต่อเพื่อนมนุษย์นะนี่เป็นกิจกรรมที่เราทำกันอยู่ ข้อสี่รวมกลุ่มกันให้มีชีวิตอยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อมธรรมชาติมีมิตรดีสหายดีสามารถพึ่งกินพึ่งแก่พึ่งเจ็บพึ่งตายกันได้นะ เรามีคนแก่อยู่กับเรามาจนแก่จนทำอะไรไม่ไหวแล้วเนี่ย เราก็จะมีคนดูแลเรามีพลาภิบาล โรงพยาบาลเรามี พยาบาลที่นี่ลาออกจาก พยาบาลโรงพยาบาลมาอยู่เป็นพยาบาลอยู่ที่เนี่ยหลายคน นะ โรงพยาบาลปรากฏว่าไม่มีคนไข้เลยนะ ไม่มีใครป่วยที่จะต้องไปนอนโรงพยาบาลสักเท่าไหร่มีก็น้อยมากนานๆทีหนึ่ง นะพยาบาลก็แทบจะตกงานแหละนะแปลกอันนี้เป็นเรื่องที่แปลกนะ แต่ว่าเราดูแลกันสำหรับคนแก่คนเจ็บคนป่วยอะไรก็ช่วยกันไปนะ ข้อห้าก็คือเพื่อให้ชุมชนสามารถพึ่งตนเองได้ในด้านของปัจจัยสี่ นะสร้างผลิตสิ่งที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตในนี้เราเกือบจะพึ่งตนเองได้เกือบทุกอย่าง นะผักเราก็มีสถานที่พื้นที่ปลูกผักเราเรียกเนินพอกิน ผักนี่เหลือวันนี้เราจะมาส่งที่ปฐมอโศกปฐมอโศกเราไม่ต้องซื้อผักจากตลาดเพราะผักตลาดเราไม่ไว้ใจฉีดยา คนปลูกผักยังไม่กล้ากินผักของตัวเองเลย นะแต่เรามีผักจาก ที่ แปลงปลูกผักของเราที่กับร้อยกว่าไร่ นาเราก็ทำข้าวกินเองมีนาเรียกว่านาแรงรักนะเด็กๆพวกเราเนี่ยไปช่วยกันทำนานะ อันนี้เป็นต้น เราจะมีแปรรูป มีโรงผลิตสมุนไพร มีโรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์ข้างหน้าวัดที่เห็นเห็นเนี่ย นะข้อเจ็ดก็เพื่อ เพื่อให้ได้ทุกคนได้มาเสียสละแรงงานนะ แล้วก็ เป็นงานที่ไม่มีค่าจ้างค่าตอบแทนนะเป็นงานบุญนิยม ข้อแปดก็คือพัฒนาชุมชนให้เกิดความสมดุลของธรรมชาติอย่างที่นักศึกษาเห็นอาจารย์เห็นเนี่ย เกิดขึ้นด้วยน้ำมือของเราทั้งสิ้น เดิมทีเดียวที่นี่เป็นทุ่งนาโล้นๆไม่มีอะไรเลยต้นไม้ก็หายากมีแต่น้ำพุงดอ แต่ทุกวันนี้กลายเป็นป่ามีน้ำตกมีลำธาร เราสร้างป่าในเมืองนะ แต่คนทุกวันนี้มันทำลายป่าอย่าว่าแต่นอกเมืองในเมืองเลย นะภูเขาก็กลายเป็นภูเขาหัวโล้น นะมันถึงได้เกิดภาวะ ร้อนแล้งเหมือนอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ นะ ข้อเก้าก็คือเพื่อเผยแพร่พุทธศาสนาทั้งในด้านของรูปธรรม และการสื่อสารต่างๆเรามีวิทยุชุมชน ปัจจุบันเรามีทีวีนะเป็นทีวีเป็นสื่อสาร ทีวีบุญนิยมทีวีดาวเทียมเนี่ยขณะนี้ก็กำลังถ่ายทำเพราะเรามีรายการที่ต้องออกเป็นประจำทุกวันจันทร์อังคารศุกร์นะแต่ก่อนออกไม่มีวันหยุดเลย นะวันละชั่วโมงทำมาตั้งแต่เปิดสถานีจนกระทั่งเขาปิดสถานี นี่ก็เพิ่งมาเปิดใหม่ นะตามคำสั่งของคอตอชเป็นที่ทราบดีอยู่แล้วนะ เราทำสื่อมานานละทั้งทีวีทั้งวิทยุ รายการวิทยุเนี่ยมาทำมาสิบปีต่อเนื่องกันเลยนะ นะ อาตมาเรียนนิเทศศาสตร์ทั้งๆที่ไม่ได้เรียนนิเทศศาสตร์เลยแต่ทำเรื่องของการสื่อสาร นะจัดรายการวิทยุ เคยจัดสูงสุดถึงเกือบสามสิบสถานีคนเดียว ใช้เทปส่งเอานะ จัดสถานีใหญ่ๆ สองสาม สถานีแล้วก๊อปปี้เทปส่งไปทั่ว ได้ที่หนึ่งของสถานีใหญ่ๆนะเช็คเรตติ้งกันแล้วเนี่ยของอาตมา อันดับหนึ่งเลยของสถานีวิทยุมกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน นั่นก็ได้ที่หนึ่งมีใบรับรองมาให้ แล้วก็ที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งที่มีคนฟังมากที่สุดที่เขาเช็คดูจากจดหมายจากผู้ชม ก็มีสถานีวิทยุเพื่อการเกษตรนะของมกเหมือนกัน อันนี้มีการทำวิจัยนะมีนักศึกษาปริญญาโท บอกเป็นไปได้ยังไงจัดรายการเศรษฐกิจพอเพียงไม่มีใครจัดแล้วได้ที่หนึ่งของสถานีอ่ะมีแต่เรตติ้ง ต่ำสุดนะคือไม่ค่อยมีคนฟังอ่ะแต่ว่าอาตมานี่กลับสูงสุดนะของสถานี มีทำผลการวิจัยพอวิจัยออกมาเป็นเล่มปึ๊กเลยผ่านอาจารย์ อะไรเรียบร้อยหมดเขาเอาหนังสือให้อาตมาดู วันรุ่งขึ้นรายการของอาตมาโดนปิดเลย แน่ไหม ได้ที่หนึ่งแล้วแต่ในที่สุดก็ถูกปิด เพราะมันไป ไปขัดแย้งมันไปสวนกระแสของพวกทุนนิยม อาตมาส่งเสริมให้ทำเกษตรอินทรีย์แต่เขาจะขายกับปุ๋ยเคมี นะ แล้วพอดีเขาเปลี่ยนบอร์ดใหม่เปลี่ยนผู้บริหารใหม่ของสถานีอันนี้ก็อย่าไปพูดเลยมันแล้วแล้วนะก็ไม่ว่ากันนี่แหละคือผลของการเมือง ซึ่งเมืองไทยเป็นอย่างนี้มานานละนะ ก็ไม่เป็นไรแต่มาก็เมื่อไม่ทำวิทยุก็มาทำทีวีนะพอดีแล้วก็เปิดทีวีใหม่ มาทำรายการทีวีรายการเพื่อฟ้าดินนะ อยู่นานมากเลย มีอบรมมีอะไรต่ออะไรก็ถ่ายทอดพวกนี้นี่คือสื่อสารบุญนิยม ข้อสิบก็เพื่อความเจริญความประเสริฐสูงสุดให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดมาเป็นมนุษย์อะไรคือสิ่งที่ประเสริฐที่สุด อาตมาคิดอย่างนี้มาตั้งแต่ก่อนบวชละ ใครๆก็อยากเกิดมาดีที่สุดทั้งนั้นนะนะ หลายๆคนถามอาตมาว่าทำไมท่านถึงมาบวช นะอาตมาก็บอกไปว่าอาตมาอยาก อยากเดินทางชีวิตที่ประเสริฐที่สุดเพราะว่าพระพุทธเจ้าพระองค์มีมากกว่าอาตมาทำไมพระองค์ทิ้งปราสาทราชวัง นะ ทิ้งตำแหน่งจักรพรรดิ นะตำแหน่งรัชทายาทออกมา แล้วไม่กลับไปอีกเลยตลอดพระชนชีพทำไมมาบวชจนตลอดชีวิต เป็นศาสดาเอกของโลก นะ ธรรมะมีดีอะไรศาสนาพุทธมีดีอะไร อันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดอาตมาก็อยากจะมาทดลอง มามาลองใช้วิธีแบบชีวิตอย่างที่พระเจ้าพาสอนพาทำดู ว่ามันเป็นความประเสริฐของชีวิตจริงไหม ถ้าไม่จริงพระพุทธเจ้าคงไม่อยู่จนตลอดพระชนชีพหรอก พวกมามาบวชนี่บอกตรงนะว่าไม่ใช่มาบวชเล่นบวชลองบวชคลองประเพณีบวชหนีทหารบวชผลาญเข้าสุขบวชสนุกตามเพื่อน ไม่ใช่นะอันมามาบวชกันมาบวชกันด้วยชีวิตนะบวชกัน คือไม่เคย รอวันนับวันสึกอะนะคือบวชกันตลอดชีวิตนะนอกจากใครไปไม่ตลอดหรือว่ามัน บุญบารมีไม่พอไม่ถึงสึกออกไปก็ ก็ไม่แน่มันก็มีบ้าง ในสมัยพุทธกาลยังมีเลยนะ ไม่มาบวชเพราะอกหักหลักลอยคอยงานสังขารแย่บวชแก้บน ที่นี่ไม่มีมาบวชประเพณีพวกเรายังไม่รับบวชเลย นะถ้าบวชก็คือบวชกันทั้งชีวิตคุณต้องลาออกจากราชการทิ้งโอนทรัพย์สินสมบัติอะไรให้กับคนอื่นให้หมดต้องมาแบบ ตัวกับหัวใจนี่คือการบวชของที่นี่ซึ่งไม่เหมือนกับที่อื่นและบวชยากนะ ต้องมาโอ้เข้าหมู่เข้ากลุ่มพิจารณากัน บางคนห้าปีบางทียังไม่ได้บวชเลยนะถ้าความประพฤติหรือว่าคุณสมบัติยังไม่พอ เราไม่ง่ายอย่างที่บอกอะนะ เรามีพิธีการบวชที่เรียบง่าย นะเพราะมันบวชกันไม่ใช่บวชประเดี๋ยวประดาว นะบวชกันทั้งชีวิตจึงไม่เหมือนกับที่อื่นนะ เอาละนี่ก็ได้พูดที่ไปที่มาแล้วนักศึกษาก็ได้ดู เรื่องราวของชุมชนของเราบ้างแหละ เดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วต้องมามีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง อยากให้ถามบ้างนะยกมือเลยไม่ต้องรอเสียเวลานะ นิเทศศาสตร์แล้วนี่มันต้องอ้ากล้าหาญละต้องกล้าแสดงออกนะเราจะไปสื่ออะไรเขาตัวเรายังอายเหนียมเหนียม ไม่กล้าหาญเลยไม่ไม่สมกับเป็นนิเทศศาสตร์เลยนะ นี่ต้องดูถูกไว้ก่อนมันจะได้ดูไม่ผิด <laughs> เอาไหมมีใครยกมือไม่ไปส่งเลยอยู่ไหน เอาอยู่โน่นนะอ้าวเร็วหน่อย
ขอโอกาสเรียนถามพระอาจารย์นะครับผมผมอยากทราบว่าน้องๆที่เรียนอยู่นี่ไม่ทราบว่ามีมีจำนวนประมาณกี่คนนะครับ
อ๋อ คือที่นี่เรามีการศึกษาระดับมัธยมศึกษานะระดับมัธยมศึกษา นักเรียนมีกี่คนตอนรุ่นนักเรียนอ่ะรู้ไหมแปดสิบคนถึงไหม ประมาณนั้นนะนะไม่ถึงร้อยที่เนี่ยนะนี่กำลังจะรับรับรุ่นใหม่ขึ้นมาละก็ปิดเทอมอยู่รับตั้งแต่มหนึ่ง นะถึงมหก แต่ที่นี่มีระดับมัธยมศึกษาแต่ระดับอุดมศึกษาเรามีอยู่ที่อุบลนะที่ราชธานีอโศกอันนั้นเรียนระดับปริญญาตรีนะจบปริญญาตรีก็มีศักดิ์สิทธิ์เท่ากับปริญญาตรีที่รับรองจากรัฐบาลเหมือนกันแล้วก็มี วิทยาลัยอาชีวศึกษานะ เกี่ยวกับพวกช่างช่างยนต์ช่างเรามี เรียนช่างต่อเรือด้วยนะเพราะที่นั่นเป็นเมืองเรือเรามีเรือ ซ่อมเยอะเราจะอนุรักษ์เรือไทยที่ เคยวิ่งอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาเรือเอี้ยมจุนอะไรพวกนี้ไปรวมอยู่ที่นั่นเนี่ยหลายสิบลำ นะเพราะเราจึงอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ไว้ และมีช่างอิเล็กทรอนิกส์ช่างเยอะหลายอย่างพวกชีวศึกษาก็มี จะอยู่ทางโน้นแต่ที่นี่แค่ระดับ มัธยมศึกษา
อืมไม่ทราบว่าเราสามารถพานักศึกษามาเอ่อมาเหมือนกับมาเข้าค่ายอบรมที่นี่ได้ได้ไหมครับ
เขามีเข้าค่ายเด็กระดับ
จากข้างนอกอะครับ
ระดับ
ปริญญาตรีอะครับ
มัธยม ต้นปริญญาตรีมาเข้าค่ายเดี๋ยวต้องมาติดต่อคณะครูเขาก่อนเดี๋ยวมาเข้าค่ายยังไงใช้สถานที่จะรวมกันได้ไหมยังไงนะอันนี้ทำไมต้องต้องยังตอบไม่ได้ต้องคุยกับทางฝ่ายการศึกษาเขาอีกทีหนึ่ง แต่เข้าค่ายที่นี่สนุกมากเพราะเด็กมันเล็กอ่ะนะเพราะมาเตรียมขึ้นมหนึ่งแล้วนี่ปริญญาตรีมันจะมันจะมาเข้าค่ายพร้อมกันได้ยังไงต้องคงต้องแยกกันคนละ คนละเวลาอะไรประมาณนั้นนะ เด็กที่นี่มาเรียนที่นี่นะไม่มีการเสียค่าค่าใช้จ่ายนะ ไม่มีการเสียค่าเราเรียนมากินมานอนอยู่กับเรา นะ ครูที่นี่ก็ไม่มีค่าค่า ค่าจ้างสอนอะไรไม่มีเงินเดือนมาสอนฟรีเป็นครูอาสา จบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะหลายคน นั้นครูที่นี่ยังเป็นครูที่เป็นญาติธรรมเด็กๆก็คือลูกหลานของญาติธรรมส่วนใหญ่
ถามนิดนึงนะคะเด็ก
อาเชิญ
เด็กที่นี่คือต้องอยู่กินที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เขาจะได้กลับบ้านไหมคะ
อ๋อไม่มีใครห้าม <laughs> ไม่
เขาคือเขาจะอยู่ย่านนี้
ไม่มาอยู่เหนือใต้เป็นคนจังหวัดทางภาคใต้ก็มีทางภาคเหนือก็มีอีสานก็มี
หรือเปล่าคะ อ๋อ
คือจะกลับบ้านนี้ต้องมีตอนปิดเทอมอะไรประมาณนั้นนะนะอยู่ๆจะกลับไปเที่ยวไปเล่นอะไรไม่ได้หรอกนะก็ต้องมีเวลา แล้วเด็กที่นี่อ่ะไม่ให้เอาเงินมาให้เด็กนะ นะเด็กที่นี่ห้ามใช้เงิน อยู่กินกับเรานอนกับเราไม่จำเป็นต้องเดี๋ยวมีเงินเดี๋ยวมันหนีไปเที่ยวนะบิ๊กซีอยู่ใกล้ๆด้วยนะเซเว่นก็มีหน้าวัดนี่เลยอ่ะ เพราะนั้นเด็กที่นี่ห้ามปิดผิดกฎระเบียบเขาจะมีกฎระเบียบนะกลางคืนก็ถึงเวลาค่ำมาแล้วก็นอนมีที่พักที่นอนครูก็ต้องไปนอนกับเด็กต้องคุมต้องคอยดูแลเด็กด้วยนะทั้งฝ่ายหญิงหญิงฝ่ายหญิงอยู่ที่หนึ่งฝ่ายชายอยู่ที่หนึ่ง นะจะมีเวลาเวลาตื่นต้องตื่นแต่เช้าบางทีตีสี่ตีห้าก็ต้องตื่นออกกำลังกายกันละนะเขาเรียกฝึกวินัย
แล้วแล้วออกแล้วออกไปข้างนอกได้ไหมคะ
ออกไม่ได้ดิ
เด็กห้ามพาออกเลยนะ หนูต้องเตือนเด็กหนูก่อน
<laughs> เออ นักศึกษาอย่าพาเด็กเราไปข้างนอกไม่ได้นะเพราะช่วงนี้เขาต้องอยู่ อยู่ในบริเวณนะ โดนทำโทษเลยแหละนะอาจจะต้องทำโทษนักศึกษาด้วยนะ
ค่ะ
ใครพาออกไปอ่ะนะ
อย่าทำให้ใจแตกนะคะ เด็กพวกนี้คือไม่มีทีวีดูด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> อ่ามีมีทีวีเรามีดู เรามีให้หนังหนังมีสารคดีต้องดูด้วยกันแล้วจะมีผู้ใหญ่คอยดูแล
แต่ดูด้วยกัน
อะไรดีไม่ดีเราก็จะชี้แจงให้เด็กรู้ว่าอันนี้มันไม่ดีนะอะไรยังไงมันไม่ดียังไงแล้วมันมีประโยชน์ยังไง
อืม
อ่าเขาเรียกวิปัสสนาจอแก้ว
อ๋อ
อ่า เด็กที่นี่จะมานั่งเล่นเกมนั่งเล่นคอมพิวเตอร์พิวเตอร์อะไรไม่ได้
ทุกคนไม่มีมือถือใช่ไหมคะ
ไม่มีมือถือไม่มีเงินติดตัว
ค่ะ
อ่า
ละครก็ไม่ได้ดูไงคะ
ค่อนข้าง อะไรนะ
ละครได้ดูไหมคะ
มีมีละครให้ดูเยอะแยะเลยแต่เราเป็นละครหนังที่คัดเลือกแล้ว เราจะมีฝ่ายกบวที่คัดแล้วถึงจะมาให้เด็กดู
อ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยวใจแตกหมด อ่าเสียเด็กตั้งแต่ยังไม่โตเลย
อ๋อ ค่ะ
อ่าซึ่งปัญหาวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เป็นไงข้างนอก้
โอ
อ่าโอเลยนะ
โอ้
<laughs> โอ
อันนี้คือน้องๆเขาคัดเลือกมาหมายถึงว่าเขาเป็นความสมัครใจของพ่อแม่หรือว่าคัดเลือกมายังไงอะ
เนี่ยเนี่ยกำลังสอบคัดเลือก กำลังสอบคัดเลือกอยู่คือการจะมาเรียนที่นี่พ่อแม่ต้องรู้จักพวกเรานะต้องเข้าใจพวกเราเขาถึงเอาลูกเข้ามาแล้วลูกมาดูแล้วเนี่ยมาเข้าค่าย ก่อนที่จะมาเรียนที่นี่เขามีการเข้าค่ายนะเข้าค่ายคือฝึกการอยู่ร่วมกันอะไรต่ออะไรสนุกสนานกันแล้วครูเขาจะสังเกตพฤติกรรมของเด็ก นะเนี่ยเราจะให้คะแนนไปในตัวคือเด็กที่มาเข้าค่ายกับเราคือเด็กที่จะมาอยากจะมาเรียนอย่างที่นี่ มาฝึกกันหลายร้อยเป็นร้อยร้อยคนแต่รับเข้าจริงๆไม่กี่สิบคนนะ อ่ายิ่งกว่าเอ็นสถานอีก
เออนั่นน่ะสิคะ
อ่า ยากเขายากเด็กหนึ่งต้องพร้อม สมัครที่จะมาเรียนที่นี่พ่อแม่ก็ต้อง ยินยอมหรือว่าเห็นดีด้วยพ่อแม่และแน่นอนอยู่แล้วอยากให้เด็กเข้าเข้ามาเรียนเพราะที่นี่มีอะไรที่ไม่เหมือนข้างนอกเยอะหลายอย่างเด็กเขาจะเปลี่ยนพฤติกรรมมากเลย กับการมาเรียนที่นี่และเด็กที่นี่จบไปแล้วเนี่ยไปสอบเข้ามหาลัยได้เยอะมาก จนทางสภาการศึกษายังบอกว่าเด็กที่นี่ทำไมเรียน เรียนดีบอกเด็กที่นี่ไม่ใช่ฉลาดไม่ได้เรียนดี เด็กเรามีสมาธิดีมากกว่าเพราะเขาไม่ไปฟุ้งซ่านกับไอ้ ไอ้ข้างนอกเหมือนข้างนอกมันเที่ยวกันมันเล่นเกมมันเล่นคอมพิวเตอร์ เด็กที่นี่ได้เกียรตินิยมเยอะหลายคนเรียนเข้ามหาลัย จบแพทย์ก็มีจบ อะไรหลายๆอย่าง
แสดงว่าพอไปอยู่กับชีวิตจริงแล้วจิตเขาก็ไม่เตลิด
ถ้าเขาพื้นฐานเขาดีเขาไปที่โน่นนี่เขาก็จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมาก แล้วก็บางคนไม่ไปทำงานข้างนอกกลับมาช่วยงานข้างใน ที่วัดก็มี ก็แล้วแต่เราไม่ได้บังคับ นะจบที่นี่แล้วคุณจะไปทำงานหรือจะไปเรียนต่อที่ไหน ไม่เป็นเขาเรียกอะไร ไม่ต้องไปใช้ทุนใช้เงินอะไร ทำเชิญไปเลยเด็กก็จะรัก